Welcome to StartWithWai Podcast Podcast ที่จะช่วยคุณจุดสตาร์ทความคิดและแรงบันดาลใจ
สามวิธีที่ทำให้คนชอบคุณจากหนังสือศิลปะการผูกมิตรและจูงใจคน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ StartWithWai Podcast นะครับ คุณอยู่กับผม ไวธนาวัฒน์มาลาบุปผา ผู้ร่วมก่อตั้งไพรซ่าครับ วันนี้จะยังคงอยู่กับหนังสือคลาสสิกระดับตำนานนะครับ How to Win Friends and Influence People นะครับ หนังสือเล่มนี้เนี่ยนะครับเรียกได้ว่าเป็นอาจารย์ของผมเลยนะครับในช่วงแรกๆที่ผมเริ่มที่จะทำงานเนี่ยนะครับ หนังสือเล่มนี้ช่วยไกด์ทำให้ผมเข้าใจหลักในการทำงานกับผู้คนได้อย่างถูกวิธีนะครับ มาใน episode ที่สองของหนังสือเล่มนี้เนี่ยนะครับจะมาดูกันว่าถ้าเราอยากจะทำให้คนชอบเราเนี่ย เราจะทำยังไงนะครับคุณเดลคาร์เนกี้เนี่ยให้หลักการเอาไว้ทั้งหมดหกข้อด้วยกันนะครับแต่ผมรวบทำให้มันเข้าใจง่ายขึ้นนะครับเหลือสามข้อนะครับไปดูที่ข้อที่หนึ่งนะครับ ถ้าคุณอยากให้คนชอบคุณเนี่ยนะครับสิ่งแรกที่คุณต้องทำเลยก็คือให้คุณ เริ่มที่จะสนใจคนอื่นก่อนอย่างจริงใจ นะครับ การที่คุณจะทำให้คนอื่นมาชอบคุณมาสนใจคุณเนี่ยนะครับทำวิธีอื่นเป็นวิธีการที่ไม่ work เลยนะครับการที่ทำให้คุณเป็นโดดเด่นทำให้เขามาสนใจเราเรียกพยายามเรียกร้องความสนใจ วิธีต่างๆเหล่านั้นคุณเดลคาร์เนกี้บอกว่า ไม่ถูกต้อง วิธีการที่ถูกต้องก็คือให้เราเริ่มต้นที่สนใจคนอื่นก่อนนะครับและต้องทำอย่างจริงใจด้วยนะนะครับคุณเดลคาร์เนกี้ เขียนประโยคนี้เอาไว้นะครับเขาบอกว่าเราเนี่ย สามารถที่จะมีเพื่อนภายในสองเดือน ด้วยการให้ความสนใจคนอื่นอย่างจริงใจอย่างแท้จริงนะครับมากกว่าการที่เราเนี่ยจะพยายามสร้างเพื่อนมีเพื่อนภายในสองปีแต่ด้วยวิธีการที่พยายามวิ่งเข้าหาคนอื่นและพยายามทำให้เขาเนี่ยมาสนใจเรา เอาแต่พยายามทำให้คนอื่นมาสนใจเรามาประทับใจเรา คุณเดลคาร์เนกี้บอกว่า วิธีการแบบนี้เนี่ยไม่ใช่วิธีการที่ได้เพื่อนที่แท้จริง นะครับกลับกัน นะครับ เราควรที่จะเริ่มต้นจากการสนใจผู้อื่นก่อนอย่างจริงใจอย่างแท้จริงนะครับเราสนใจคนอื่นก็ต่อเมื่อ คนอื่นเนี่ยเขาสนใจเรา เพราะฉะนั้นในทางกลับกันก็เช่นเดียวกัน ถ้าเราอยากให้คนอื่นมาสนใจเรา เราก็ต้องเป็นคนเริ่มสนใจคนอื่นก่อนนะครับ ถ้าคุณต้องการให้คนอื่นชอบคุณ ถ้าคุณต้องการสร้างมิตรภาพที่แท้จริง ถ้าคุณต้องการช่วยคนอื่น พร้อมกับช่วยตัวคุณเองด้วย ขอให้คุณเริ่มต้นที่การให้ความสนใจคนอื่นอย่างจริงใจก่อนครับ ถ้าเราเอาแต่พยายามทำให้คนอื่นประทับใจ สนใจตัวเราเท่านั้น เราเนี่ยก็จะไม่มีวันหรอกครับ ที่จะมีเพื่อนที่แท้จริงได้มากนักนะครับ ตัวอย่างตัวหนึ่งนะครับ ที่คุณเดลคาร์เนกี้พูดถึงนะครับ ก็คือเขาพูดถึงคุณรูสเวลต์นะครับ เป็นอดีตประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกานะครับ เขาแวะไปที่ทำเนียบขาวที่เป็นออฟฟิศของเขาตอนที่เป็นประธานาธิบดีนะครับ ที่ประธานาธิบดีนาฟและภรรยาไม่อยู่เนี่ย เขาแสดงให้เห็นว่าเขาเนี่ยชอบคนที่ด้อยกว่าอย่างจริงใจนะครับ ด้วยการที่ทักทายคนใช้ที่เก่าแก่ทุกคนที่ทำเนียบขาว ด้วยการเรียกชื่อนะครับ แม้แต่พวกสาวใช้ล้างชามก็ตามนะครับ การให้ความสนใจกับคนอื่นที่ดูเหมือนกับไม่มีความสำคัญมากนักเนี่ย แต่มันกลับกลายเป็นว่า นำมาซึ่งสิ่งที่สำคัญที่คุณต้องการได้เสมอเลย การให้ความสนใจคนอื่นอย่างจริงใจเนี่ย ก็เลยเป็นคุณสมบัติที่สำคัญที่สุดนะครับ สำหรับ พนักงานขายด้วยนะ ที่คุณควรที่จะมีและ ของคนอื่นที่จะสร้างความสัมพันธ์ต่างๆด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเอง โดยเฉพาะถ้าคุณเป็นนักธุรกิจ คุณเป็นนักขายนะครับ ถ้าคุณต้องการประสบความสำเร็จสิ่งหนึ่งที่คุณควรที่จะย้ำเตือนตัวเองอยู่ซ้ำๆ ตลอดเวลาเลยก็คือ คุณให้ความใส่ใจกับลูกค้าแล้วหรือยัง คุณสนใจลูกค้าอย่างแท้จริงหรือเปล่านะครับ คุณคิดในใจโปรแกรมในใจว่าคุณเนี่ยรักลูกค้าเขาหรือเปล่า หรือคุณคิดแค่ว่า เอ่อ คุณต้องการที่จะขายลูกค้าจบๆกันไป ไม่ได้สร้างความสัมพันธ์ การคิดมี จิตแบบนั้นเนี่ยนะครับ จะไม่ได้ทำให้คุณประสบความสำเร็จไปไกลแบบยั่งยืนหรอกนะครับ คุณเดลคาร์เนกี้บอกว่าการที่คุณโปรแกรมจิตใจคุณให้คุณรักลูกค้า อย่างแท้จริง คุณมีความหวังดีกับลูกค้าอย่างแท้จริง คุณต้องการที่จะอยากให้ลูกค้าประสบความสำเร็จอย่างแท้จริง คุณรู้สึกขอบคุณลูกค้าในทุกๆออเดอร์ที่ลูกค้า สั่งซื้อสินค้าหรือบริการจากคุณ คุณมีความปรารถนาดีที่แท้จริงกับลูกค้า สิ่งนี้แหละ จะทำให้คุณเนี่ยการกระทำการพูดการจาทุกสิ่งเนี่ยมันออกมาด้วยดีอย่างแท้จริงและลูกค้าเขาก็จะรู้สึกได้นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นโดยรวมนะครับ คุณต้องเริ่มต้นด้วยการสนใจคนอื่นก่อน ถ้าคุณอยากจะให้คนอื่นมาสนใจคุณนะครับ คุณต้องเริ่มต้นด้วยการสนใจผู้อื่นก่อน นะครับ วิธีการนะครับการสนใจผู้อื่นก่อนก็ด้วยสนใจเขานะครับเรียกชื่อเขานะครับการจำชื่อคนอื่นได้การจำวันเกิดคนอื่นได้นะครับ เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับการเรียกชื่อผู้อื่นอย่างถูกต้องนะครับอย่างเหมาะสมถูกกาลเทศะนะครับจำวันเกิดได้ทักทายพูดคุย วันเกิดนะครับอย่างถูกที่ถูกทางนะครับการยิ้มนะครับก็เป็นตัวประตูเบิกทางที่สำคัญอันหนึ่งที่คุณเดลคาร์เนกี้บอกว่าเป็นสิ่งที่ เอ่อเปิดประตูทำให้คุณเนี่ย สร้างสัมพันธ์กับคนอื่นได้เป็นอย่างดีนะครับเพราะฉะนั้นก็จำหลักการข้อที่หนึ่งอันนี้เอาไว้ให้ดีนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะให้คนอื่นชอบคุณถ้าคุณอยากจะให้คนอื่นสนใจคุณ เริ่มต้นที่ตัวคุณคุณต้องสนใจคนอื่นก่อนนะครับคุณเดลบอกเอาไว้อย่างนี้ โอเคไปสู่ข้อที่สองกันนะครับข้อที่สองนะครับจงเป็นผู้ฟังที่ดีสนับสนุนให้คนอื่นพูดเกี่ยวกับตัวของเขาเองแล้วชวนคุยในสิ่งที่อีกฝ่ายสนใจนะครับเพราะฉะนั้นการที่คุณจะสานสัมพันธ์ได้เนี่ยคุณสนใจเขาแล้วเนี่ยนะครับขั้นต่อมาก็คือคุณต้องเป็นนักฟังที่ดีด้วยนะครับถ้าคุณปรารถนาจะเป็นผู้สนทนาที่ดีคุณต้องเป็นผู้ฟังที่ตั้งใจครับคุณต้องโฟกัสกับคู่สนทนาอย่าง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทำให้ตัวเองน่าสนใจ ก็จงให้ความสนใจกับคนอื่นนะครับถามคำถามที่คนอื่นชอบที่จะตอบนะครับการที่ไปถามคำถามอะไรที่คนรู้สึกกระอักกระอ่วนที่อยากจะไม่อยากจะตอบแบบเนี้ย ไม่ได้สร้างความสัมพันธ์ที่ดีเลยนะครับ สนับสนุนคนอื่นให้พูดเกี่ยวกับตัวเขาสินะครับให้พูดเกี่ยวกับความสำเร็จของเขาพูดถึงสิ่งดีๆกับเขาพูดถึงสิ่งที่เขาสนใจนะครับหนทางที่จะดีเลิศที่จะเข้าถึงจิตใจของคนอื่นได้เนี่ยก็คือพูดถึงสิ่งที่มีคุณค่ามากที่สุดสำหรับเขาหรือเธอนะครับจำเอาไว้นะครับว่าคนที่คุณกำลังพูดด้วยนั้นเนี่ยเขาสนใจตัวเขาเองรวมทั้งความต้องการและปัญหาของพวกเขา มากกว่าปัญหาของตัวคุณ นะครับเป็นร้อยเท่าเลยนะนะครับเขาไม่ได้สนใจหรอกนะครับว่าคุณมีปัญหาอะไรเพราะฉะนั้นการที่คุณจะสร้างความสัมพันธ์ที่ดีได้ให้มุ่งเน้นไปถึงสิ่งที่เขาสนใจหรือปัญหาของตัวเขามากกว่าที่จะสนใจพูดเกี่ยวกับตัวคุณเอง นะครับ โอเค ข้อต่อมานะครับข้อที่สามนะครับ จงทำให้คนอื่นรู้สึกว่าเขาเนี่ยมีความสำคัญนะครับหาโอกาสในการชื่นชมขอบคุณและต้องทำอย่างจริงใจด้วยนะครับจำได้ไหมครับ episode ที่แล้วนะครับหลักการพื้นฐานในการ สร้างความสัมพันธ์ก็คืออย่าตำหนิอย่าวิจารณ์อย่าบ่นทำกลับกันครับ ให้ ชื่นชมอย่างจริงใจ เช่นเดียวกันถ้าคุณอยากจะทำให้คนอื่นมาชอบคุณนะครับ คุณเองก็ต้องรู้จักที่จะสื่อสารทำให้ผู้อื่นเนี่ยรู้สึกว่าคนอื่นเนี่ยเขาเนี่ยมีความสำคัญกับคุณมากแค่ไหน หาโอกาสที่จะสื่อสารออกไป ว่าคนคนนั้นเนี่ยมีความสำคัญกับคุณมาก นะครับ เพราะอะไรนะครับ กล่าวคำขอบคุณทุกครั้งที่มีโอกาสและทำอย่างจริงใจอย่าเสแสร้งนะครับ ทำให้คนอื่นรู้ว่าเขาสำคัญ ปฏิบัติต่อคนอื่นเช่นเดียวกับที่คุณอยากจะให้คนอื่นเขาปฏิบัติต่อตัวคุณถูกไหมฮะ คุณเองไม่ได้อยากให้คนอื่นมาวิจารณ์คุณมาว่าคุณ ตัดสินคุณนะครับ กลับกันคุณอยากจะให้คนอื่นเนี่ย เขารู้นะว่าคุณเองเนี่ยตั้งใจที่จะทำงานงานนี้แค่ไหนนะครับ คนอื่นให้คนอื่นเขารู้นะว่าเราเนี่ยมีความอยากจะให้คนให้งานมันออกมาดีแค่ไหนนะครับ คุณต้องการได้รับการยอมรับจากคนที่เข้ามาติดต่อคุณ คุณต้องการให้คนเนี่ยเห็นคุณค่าที่แท้จริงในตัวคุณ คุณต้องการ ความรู้สึกว่าคุณเนี่ยเป็นคนสำคัญ คุณไม่ชอบคำเยินยอที่ไม่จริงใจถูกไหม แต่คุณเนี่ย ต้องการคำชื่นชม ต้องการคำยกย่องที่จริงใจเป็นอย่างมาก คุณน่ะ อยากเป็นที่ยอมรับจากเพื่อนร่วมงานนะครับ แล้วก็เพราะฉะนั้นนะครับ ขอให้คุณเนี่ยมอบสิ่งเดียวกับที่คุณต้องการให้กับคนอื่น ทำทุกที่ทุกเวลาตลอดเวลาในทุกๆโอกาสที่คุณจะสามารถทำได้นะครับ เกือบทุกคนที่คุณเกือบทุกคนที่คุณพบเจอนะครับ จะรู้สึกว่าตัวเขาเองเนี่ยเหนือกว่าคุณในทางใดทางหนึ่งแหละนะครับ และมันก็เป็นจริงตามนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับให้คุณเนี่ยนะครับพยายามมองหาไปว่าคนที่คุณไปปฏิสัมพันธ์ด้วยเนี่ยเขามีด้านไหนที่เหนือกว่าให้มองไปที่จุดนั้นนะครับ คุณที่คนพบเจออย่างแท้จริงแล้วเนี่ยนะครับเขามีด้านที่มันเหนือกว่าคุณอย่างน้อยสักอย่างหนึ่งแหละ และวิธีที่แน่นอนที่สุดนะครับ ที่คุณจะสามารถ เข้าถึงจิตใจของเขาได้ก็คือ บอกให้เขารู้ด้วยวิธีที่ฉลาดแนบเนียน ว่าคุณเนี่ยยอมรับในความสำคัญของเขา และยอมรับอย่างจริงใจนะครับ เพราะฉะนั้นหาโอกาสในการชื่นชมเขาอย่างจริงใจครับ โอเค ก็จบลงไปแล้วนะครับ กับ สาม วิธีที่ผมสรุปออกมาจากที่คุณเดล คาร์เนกี้บอก หก วิธีนะครับ แต่ผมรวบรัดออกมาเลย จับกลุ่มข้อที่มันเป็นสิ่งเดียวกัน เพื่อทำให้คุณจำง่ายขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้น สรุปอีกทีหนึ่ง ถ้าคุณอยากจะให้คนอื่นชอบคุณสนใจคุณนะครับ วิธีการเดียวนะครับ ที่เป็นจุดเริ่มต้นที่ถูกวิธีก็คือ คุณต้องเป็นผู้เริ่มสนใจคนอื่นก่อน นะครับ พอคุณเป็นผู้เริ่มที่จะสนใจคนอื่นก่อนแล้วเนี่ยคุณต้องทำอย่างถูกวิธีด้วยนะ จำชื่อเขาได้นะครับสนใจใน งานอดิเรกของเขาสนใจในคนที่เขารักสนใจในคนที่เขาให้ความสำคัญด้วยนะครับสนใจในสิ่งที่เขาให้ความสำคัญคุณต้องรู้นะว่าคนคนนั้นเขาให้ความสำคัญกับเรื่องอะไรนะครับ สอง เวลาพูดคุยกันนะครับคุณจงเป็นผู้ฟังที่ดีสนับสนุนให้เขาพูดในสิ่งที่เขาสนใจพูดในสิ่งที่เขาถนัดพูดในสิ่งที่เขาชอบนะครับ สามนะครับ ทำให้คนอื่นรู้สึกว่าเขาเนี่ยมีความสำคัญหาโอกาสที่จะชื่นชมขอบคุณและต้องทำอย่างจริงใจนะครับอันนี้คือสามข้อที่ผมสรุปให้จาก หนังสือ How to Influence How to Win Friends and Influence People นะครับโอเคก็ขอบคุณที่ติดตามกันนะครับใน episode ถัดไปจะยังคงอยู่ในบทสรุปของหนังสือเล่มนี้นะครับขอบคุณมากครับวันนี้สวัสดีครับ
Start with Wai Podcast.